พระสงฆ์
ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก
ว่าเป็นที่พึ่งเป็นที่ระลึก
เป็นที่กำจัดภัยได้จริง
เป็นที่กำจัดภัยได้จริง
จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีภพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอัตภาพเป็นที่สุดรอบ
จนกว่าจะมีอัตภาพเป็น
จะตรัสรู้
ปรารถนาจะตรัสรู้
เดินตามรอยบาทพระศาสดา
เดินตามรอยบาทพระศาสดา
ขอน้อมบูชา
ขอน้อมบูชา
พระพุทธมหากรุณา
พระพุทธมหากรุณา
ภาวนาราม
ภาวนาราม
ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
ด้วยความเคารพอย่างยิ่ง
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
เครื่องสักการะเหล่านี้
เครื่องสักการะเหล่านี้
ที่จัดเตรียมไว้ดีแล้ว
ที่จัดเตรียมไว้ดีแล้ว
บูชาพระจริยาคุณ
บูชาพระจริยาคุณ
บูชาพระสรีระคุณ
บูชาพระสรีระคุณ
บูชาพระพุทธคุณ
บูชาพระพุทธ อานิสงส์แห่งการบูชานี้
จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน
จงเป็นปัจจัยเกื้อหนุน
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด
พระพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมเหล่าใด
พ้นจากวัฏทุกข์ได้
พ้นจากวัฏทุกข์ได
ขอให้ข้าพ้เจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีส่วนรู้ตามธรรม
มีส่วนรู้ตามธรรม
ของพระองค์
ของพระองค์
ในการอันควร
ในการอันควร
แม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆ
แม้ต้องเกิดในภพชาติใดๆขอเกิดภายใต้ร่มเงา
ขอเกิดภายใต้ร่มเงา แห่งบวรพระพุทธศาสนา
แห่งบวรพระพุทธศาสนา
ได้พบสัตบุรุษ
ได้พบสัตบุรุษ
ผู้รู้ธรรมอันประเสริฐ
ผู้รู้ธรรมอันประเสริฐ
มีกรรมสัมพันธ์ที่ด
มีกรรีมสัมพันธ์ที่ดี
ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตร
ได้เกิดท่ามกลางกัลยาณมิตร
และเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป
และเป็นสัมมาทิฏฐิทุกชาติไป
มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรม
มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรมและประพฤติธรรม
และประพฤติธรรม จนเป็นปัจจัย
จนเป็นปัจจัย
ให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณ
ให้เจริญด้วยสติปัญญาญาณ
ตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไป
ตามส่งในชาตินี้และชาติต่อๆไป
จนถึงพระนิพพาน
จนถึงพระนิพพาน
ในกาลนั้นควรด้วยเท
ในกาลิอันควรด้วยเทอ
น สาธุสาธุสาธุ ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระพุทธเจ้า ขอพระพุทธเจ้าโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระพุทธเจ้าในกาลต่อไป ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระธรรมขอพระธรรมโปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระธรรมในกาลต่อไป ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีกรรมหน้าติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ ขอพระสงฆ์โปรดงดซึ่งโทษล่วงเกินนั้น เพื่อการสำรวมระวังในพระสงฆ์ในกาลต่อไป สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงมีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำณบัดนี้และแห่งบุญอื่นที่ได้ทำไว้ก่อนแล้วคือจะเป็นสัตว์เหล่าใดซึ่งเป็นที่รักใคร่และมีบุญคุณ เช่นมารดาบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นก็ดีที่ข้าพเจ้าเห็นแล้วหรือไม่ได้เห็นก็ดี ซึ่งเป็นกลางกลางหรือเป็นคู่เวรกันก็ดีสัตว์ทั้งหลาย
ตั้งอยู่ในโลกอยู่ในภูมิทั้งสามอยู่ในกำเนิดทั้งสี่มีขันธ์ห้าขันธ์มีขันธ์ขันธ์เดียวมีขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยใหญ่ก็ดีสัตว์เหล่าใดรู้ส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดส่วนสัตว์เหล่าใดที่ยังไม่รู้ส่วนแห่งบุญนี้ขอเทวดาทั้งหลายโปรดบอกสัตว์เหล่านั้นให้รู้ด้วยเพราะเหตุที่ได้อนุโมทนาส่วนบุญที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวรอยู่เป็นสุขทุกเมื่อจนถึงบทอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานความปรารถนาที่ดีงามของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด
สาธุสาธุสาธุ อรหัง
สัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธ
เมนาโถ
สวากขา
โตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ
ธัมโม
เมนาโถ
สุปฏิปัน
โนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิสังโฆเมนาโถ
อ้าวเรียบร้อยแล้ว อากาศพากัน อ้าวเรียบร้อยแล้ววันนี้ นึกว่าจะหนักไม่หนักเท่าไหร่ อ้าวได้เลย เอามานั่งตรงนี้กันถ่ายภาพ
ถ่ายรูปอาจารย์ด้วย
เอาอาสนะมา เอาอาสนะมาปูกัน ถ่ายรูปกัน เอาเก้าอี้มาตั้งข้างหน้าเลย เก้าอี้ตั้งเลย เอาได้มานั่งเก้าอี้กันเลยเนี่ยได้ภาพสวยๆเลยเนี่ย ถ่ายไว้เป็นที่ระลึก เอาไว้เป็นระลึกพุทธานุสติ ธรรมานุสติสังฆานุสตินะ ระลึกถึงคุณของพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์แล้วก็ คุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ เอาเลยเข้ามานั่งได้เลย มานี่มานั่งนี่